รถคันนี้ขายมีถึงหกแสนเดี๋ยวมาดูว่าค่าซ่อมเนี่ยจะเท่าไหร่ ไฟหน้าก่อนเลยนะ ขัดไฟหน้าคู่หน้านะพันหนึ่งสีเหมือนลูกค้าเก่าจะเก็บมาแล้วเนี่ยเห็นปะถ้าไม่มีรอยเลยโหดูมือเปิดดิ มันเป็นรอยอย่างเงี้ยแนทเน้นช่างหน่อยแล้วกันนะ ให้เขาขัดหน่อยพี่ว่าออก ฝาท้ายเนี่ยไม่ใช่ไฟฟ้า ผมว่าดีแล้วนะ กันหนีบนะ อย่างน้อยมือตัวเองคงไม่หนีบตัวเองอ่ะ อันนั้นก็โหดไป ใครอยากดูผมเจ็บจริงนิ้วโดนหนีบนะครับ ไปดูได้ช่องกูรูนะ โคตรเจ็บเลยอะวันนั้นอะเก็บสีมาแล้วทำไมสีมันปูดเงี้ย เก็บสีมาน่าเกลียดมากเลยอะเห็นเป็นนี่ไหมครับเบสปอร์ตพวกเนี้ยคือรถเดิมแน่เขาเก็บสีมาน่าเกลียดน่าเกลียดจริงทำใหม่ชิ้นนี้ต้องมี แปดพันนะเนี่ยเพราะมันลามเข้านี่ ต้องบอกทุกคนว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเอารถเข้าไปเก็บสีที่อู่เนี่ยบางทีรถเราแค่เป็นรอย scratch อะไรประมาณเนี้ยบอกเลยว่ารถออกมาเนี่ยต้องตรวจนะ เดี๋ยวไปดูภายในดิมีอะไรมั่งสภาพภายในโอเคถ้าหลังคาดูดิสะอาด ถ้าไม่มีรอยเลยเนี่ยมีรอยตรงนี้นิดนึง เฮ้ย เอาละเอาละโดนละคันนี้หน้าจอมันไม่ติดอ่ะ งานมาแล้วถ้าซ่อมไม่ได้อะหน้าจอผมว่าหน้าจออย่างเดียวอ่ะหมื่นสองหมื่นโดนแน่ หน้าจอนี่เผื่อไว้ก่อนเลยหมื่นห้าแล้วกัน แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะไส้กรองน้ำมันเครื่องเนาะกรองแอร์ไส้กรองแอร์แล้วก็กรองอากาศทั้งหมดเผื่อไว้อีก สี่พันห้าร้อย เอออย่าลืมมีขัดสีด้วยอีก พันห้าร้อย
ค่ะได้ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดสามหมื่นห้าร้อยบาทค่ะ
สามหมื่นห้าร้อยเอาจริงๆนะไม่ควรโดนนะ เพราะว่ารถเขาเก็บสีมาให้แล้ว อู่สีผมบอกเลยนะ ต้องระวังนะ ต้องใช้อู่สีที่มีคุณภาพนะครับ เพราะว่าถ้าอู่สีที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยงานมันจะออกมา ประมาณนี้มีสีหยดมีอะไรก็แล้วแต่เนาะมันต้องนั่งเก็บทีหลัง ใครสนใจรถมือสองสภาพดีติดต่อผมได้นะครับ เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้